ตอนดินแดนขนมหวานปริศนา
เฮ้ยหิวน้ำจังเลยเป็นความผิดของโนบิตะนั่นแหละ
อ้าวไม่อ่ะ
ก็นายน่ะดันพาพวกเราไปแวะกินสายไหมซะจนคอปเตอร์ไม้ไผ่มันหยุดหมุนเลยนะสิ
เอาแต่เสนอออกก็กินแถมบอกว่าอร่อยด้วยอ่ะ
โอ้ย เอ้าเฮ้ยดูตรงนั้นดิ
ฮะ
อ้า
ฮะ นั่นมันหรือหรือหรือว่าจะเป็นน้ำแข็งใสจริงๆด้วยเย่
เย่เย่ไปแล้ว
เอ้ยโถ่เอ้ยโมแวะข้างทางรีบไปตามหาเค้กของชิซุกะให้เจอดีกว่านะ
อ๋อเออโนบิตะจ๊ะคือว่าเรื่องเค้กอะ
ก็นี่มันน่าอร่อยขนาดนี้จะทนเฉยได้ไงเล่าแล้ว
ใช่ใช่อร่อยด้วยเย็นด้วย
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ตามมาเองแล้วนะ
โอ้ย
อ๋อดูสิมองเห็นแม่น้ำแม่น้ำ
น้ำน้ำน้ำ <laughs> เย้ <laughs> เอ้ย เฮ้ย เอ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
เอ๊ะอันนี้มันข้าวโพดไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะก็หมายความว่า
อะไรเหรอโดราเอมอน
รีบโดดลงไปในแม่น้ำแล้ว
ทำไมอ่ะ
เร็ว
เฮ้ย ตกใจหมดเลย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามีทุ่งป๊อปคอร์นอยู่ด้วยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกันเพิ่งเคยเห็นขนมไทยากิว่ายน้ำเป็นครั้งแรกเลย
ฮะ
นั่นไหม
อ๋อ
เออ
อะไรอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ฮะเหรอ เฮ้ย อร่อยจังไซเดอร์นี่นะ นี่เป็นแม่น้ำไซเดอร์
เออเออ
อุ้ยทั้งเย็นทั้งอร่อยเลยนะแอนเนอะชื่นใจ
งำสมกับเป็นดินแดนขนมหวานจริงๆนั้นเนี่ยงำงำงำ อะไรแบบเงา เฮ้ย
พวกใจแอนนี่ช้าชะมัดเลย อะไร
เอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
นั่นมันขนมจากฟาร์มเมื่อกี้นี่
มามาทางนี้แล้ว
เฮ้ยเร็วๆเข้าเร็วรีบหนีไม่งั้นโดนทับแบนแน่
ไปเลยไปเลย เฮ้ยมันตามมาแล้วอ่ะ
โดดลงไปในร่องนั่นเลยเร็วเข้าเร็วไปโดนตกเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ผ่านไปแล้ว
รอดตายไปที
มันก็แปลกๆกันนะ
ฮะ
อะไรเหรอ
ที่นี่คือดินแดนขนมที่พวกเด็กๆควรจะได้เล่นกันอย่างสนุกสนานแต่เรากลับเจอเรื่องอันตรายมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วอ่ะ
อืม มันก็จริงอะนะ
ช่วยด้วย
อะไรอ่ะ
ทะเลโนเสาร์ ทะเลโนเซารัส โดราเอมอนหาทางทำอะไรสักอย่าง
ไปเลย
เอ้ยทำไงดีเอาอะไรดีดีไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อะไร
ไปเร็วเข้า
อาเจอแล้วปืนใหญ่อัดอากาศ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้วไม่ล่ะ
มันแปลกๆนะ โดราเอมอนดูนั่น
กลับมาต่อกัน
ไปแล้ว
ไม่จริงนะ
มันคืนชีพได้อ่ะ
งั้นเอาไปอีกทีนึงเลย
โอ้ยถึงถูกทำลายก็คืนสภาพได้ทันทีเลย
ทำไมเป็นแบบนี้
นี่ทุกคนหนีเร็วหนีเร็ว โนบิตะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาอีกปุ้งนึงเลย
อืมอร่อย นี่มันบิสกิตนี่
เฮ้ย
เสียสมุนลงแล้ว
เอออ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้เองนะพอขนมไม่ครบจำนวนมันก็เลยคืนสภาพเดิมไม่ได้ไง
เอาดีเลยแบบนี้ต้องจัดการให้เข็ดเอาละพวกเราไปกินกัน นี่หมดสิทธิ์แล้ว
ฉีกมาอีกเลย
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เถอะ
คงไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ
ฮ่าฮ่า
อืม
นั่นน่ะเหรอหอควบคุมอะ
เค้กของชิซุกะคงอยู่ภายในนั้นนั่นแหละ
อ๋อก็คิดว่านะ
ไปกันเถอะ
นี่ทางเข้ามาอยู่ตรงไหนไม่เห็นมีประตูเลย
เดินวนครบรอบแล้วนั่นเนี่ย
บ้านน่ะมันจะไม่มีทางเข้าได้ยังไงอะฮะ
ดูเหมือนจะไม่มีบันไดด้วยสิทำไงดีล่ะโดราเอมอน
อืมอืม
อะจริงสิ
อะไรเหรอสเนโอ
ที่นี่ก็คือดินแดนขนมหวานใช่ไหมล่ะเพราะงั้นฉันว่าสิ่งก่อสร้างเนี่ยน่าจะเป็นเค้กที่ถูกตกแต่งอะนะ
เฮ้ยลองดูสิ อุ๊บ จริงๆด้วยเค้กจริงๆด้วยอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองพวกเราต้องกินเพื่อเปิดทางเข้าไปเองสินะ
เอาล่ะพวกพ้องทั้งหลายกินกันเลย อ่าไม่ไหวแล้วเออ ขนาดว่าฉันกินเก่งขนาดนี้ยังแน่นท้องไปหมดเลยขอเวลาพักสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยกินต่อ
ฉันก็ด้วยอะ
ฉันก็ด้วยจ้า
ก็กินกันไม่ได้หยุดเลยนี่นะแต่อีกนิดเดียวก็จะเจอเค้กของชิซุกะแล้วอะ
อ๋อจริงสิ หลุมดำขนาดจิ๋ว อ่านี่
อะไรอ่ะน่ะ
เป็นโมเดลจำลองของหลุมดำที่ดูได้ทุกอย่างเลยนะอ่
อาม ดีละแบบนี้ถึงกินเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหา อัพ นี่นะ
อ่าชโยไปเลยทุกคนไปเลย
โอ้
ฮ่าทุกคนเรามาถึงข้างในแล้ว
เพียบเลย
ว้าวนี่เป็นขนมหมดเลยเหรอเนี่ย
เค้กของชิซุกะก็อยู่ที่นี่เหมือนกันสินะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไหน
โอ้สูงปรีด
โอ้
ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ควบคุมแน่เลยเครื่องนี้มันอาจจะทำงานผิดปกติก็ได้นะ
ไม่ได้ทำงานผิดปกติตรงไหนหรอก
เฮ้ยเอาใครพูดอ่ะ
ใครอะใครอะ
ใครงั้นเหรอ ฉันก็คือคนที่สร้างดินแดนขนมหวานแห่งนี้ขึ้นมายังไงล่ะ
ว่าไงนะ
เอาอย่างนั้นคนที่ทำให้ดินแดนขนมนี่หายไปแล้วก็สั่งให้ขนมเล่นงานพวกเราคือนายสินะ
ใช่แล้วล่ะ ฉันเป็นคนควบคุมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เองแหละนะ
เออแต่ว่าทำไมล่ะคะ คุณสร้างมันขึ้นมาเพื่อความฝันของเด็กๆทั่วโลกไม่ใช่เหรอคะ
อืมเพื่อเด็กก็โลกงั้นเหรอเนอะไม่ตลกเลยนะ ฉันสร้างมันขึ้นมาเพื่อคนเดียวคือตัวฉันนี่แหละ
เพื่อตัวเองงั้นเหรอ
ใช่เพื่อขนมทั้งโลกเออไม่สิเพื่อให้ขนมทุกยุคทุกสมัยกลายมาเป็นของฉันเพียงคนเดียวยังไงล่ะ ขนมทุกชิ้นที่ถูกรวบรวมไว้ที่นี่เป็นของฉันทั้งหมดเลย
นายบังอาจขโมยเค้กที่เขาทำเพื่อฉัน อย่างนั้นเหรอ ทนไม่ได้แล้ว
นี่อะไรกันเนี่ย เงย
ทุกคนจัดการเลย
เงยละเงยปวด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 ฟันฉันปวดฟันจังเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
ชักแดกๆเลย
เออเออ
เออไม่รู้
อ๋อ
เออเออ
โอ้โหฟันผุ
โอ้โห
เออ
กินขนมหวานเยอะ
เนี่ย
เอาละเสร็จเรียบร้อยรักษาเสร็จแล้ว
ขอบใจมากนะ ที่ผ่านมาฉันปวดฟันกินขนมอะไรไม่ไม่ได้ตั้งนานแล้วอ่ะเออ
อ้าวถ้าอย่างนั้นน่ะนายจะเอาขนมของทุกคนมาทำไมเล่า
ก็เพราะว่า ทั้งที่ฉันพยายามอดทนไม่กินขนมแต่กลับต้องมาเห็นพวกเด็กๆกินขนมกันอย่างอร็ดอร่อยฉันก็เลย
อ๋อเจ๊จริงๆเลยแบบนี้เขาเรียกว่าพานกันชัดๆเลยนี่นะ
ใช่รีบไปหาหมอฟัน
ขอโทษนะ ฉันยอมคืนขนมมาทุกคนแล้วอ่ะ
ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ ไม่นึกเลยว่าดินแดนขนมหวานจะมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ พวกเราไม่ได้สังเกตเลยสักนิดเดียว
อ๋อคือว่าแล้วดินแดนขนมหวานจะเป็นยังไงต่อไปล่ะคะ
เราจะขนไปที่ศตวรรษที่ ยี่สิบสอง แล้วเปิดทำการใหม่ ไปก่อนแล้วนะ
อ๋อจะว่าไปแล้วโนบิตะล่ะ
อ้าวอ๋อ
นะ
อ้าว
อ๋อ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงเค้กของชิซุกะอยู่นี่ไง
อ๋อ อ๋อโนบิตะ
ฮะมากินกันเถอะเค้กช็อกโกแลตของชิซุกะไง
เออคือว่าตอนนี้พวกเราแบบว่า
กินอะไรไม่ลงทั้งนั้นละอิ่มตื้อเลย
อืม
ใช่ฉันก็เหมือนกันเลย
จริงเหรองั้นฉันขอกินคนเดียวแล้วกันนะ
โนบิตะจ๊ะเค้กนั่นมัน
จะทานแล้วนะ
โอ๊ย
อ้าม
โอ๊ยบอกแล้วเฮ้ยเป็นไงอะ
อืม อืมอืมขมขม
เป็นไง ขอโทษด้วยนะฉันทำเค้กไหม้อะจ้ะเพราะงั้นถึงได้บอกไงว่าไม่ต้องพยายามเอามันคืนมาก็ได้อะ
เออ แล้วกัน อุตส่าห์ตั้งตารอกินมาตลอดเลยกินขนมแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะ